สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับ Master Certified Used Car สาขาอุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะหวานเย็นจะมารีวิวนะคะ ยังว่างอยู่เลยนะคะ จะเป็น Toyota REVO Smart Cab นะคะ 2.4 E Prerunner นะคะ มีทั้งหมด 2 คันด้วยกันนะคะ เรานำมาเติมสต็อกนะคะ ยังว่างทั้ง 2 คันเลยนะคะ เป็นสีเดียวกันนะคะ ก็คือสีขาวนะคะ เป็นคันด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะ ทีละคันเลยนะคะ มาพร้อมราคาสุดพิเศษเลยค่ะ 2 คันนี้นะคะ 445,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 445,000 บาทเท่านั้นเองบอกเลยว่ามาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะคะ ลูกค้าจะต่างกันเพียงตรงทะเบียนรถนะคะ แล้วก็ไมล์รถเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะคะ ซึ่งรถทุกคันนะคะ เราการันตีได้เลยนะคะ มีการผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 210 รายการด้วยกันเลยนะคะ ก่อนที่จะมาขายหน้าร้าน ลูกค้าซื้อไปนี่พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูไปทีละคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาดูคันแรกเลยนะคะ ยางปี 2022 นะคะ ทุกคันบอกเลยรถนี้จะได้ยางปีใหม่มากนะคะ คุ้มค่ามากๆ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยใช้งานได้อีกนานๆเลยนะคะ สวยมากๆนะคะสองคันมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ สีเดียวกันเลย เดี๋ยวจะพาดูนะคะ เดี๋ยวจะพาดูภายใน เดี๋ยวให้ดูรอบคันคันนี้ก่อนนะคะ 2.4 E Prerunner นะคะ เป็น Smart Cab เปิด cab ได้นะคะ ยกสูงนะคะ สวยงามมากๆ ลูกค้า ใครที่มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะคะ Prerunner ยกสูงบอกเลยว่าราคานี้สุดคุ้มนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนยาวได้ 84 งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจจะฟรีดาวน์หรือว่าจะดาวน์เข้ามาด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไฟแนนซ์เรามีรองรับทั่วประเทศนะคะ สามารถทำรายการให้ลูกค้าได้ถึงที่บ้านณที่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเรารีวิวรถให้ดูแล้วลูกค้านะคะ เลือกรถได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมนัดทำสัญญารถมีน้อยแนะนำให้จองก่อนนะคะ นี่คันนี้มาอยู่ที่ 200,000 นะคะ ราคานี้สุดถูกมากๆเลยนะคะ ประหยัดมากๆเลยพรบภาษีนะคะ เรามีการต่อให้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้ว และซื้อไปนะคะ ยังมีแถมคูปอง MMS BOSCH Service ให้มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีกหนึ่งครั้งหลังจากซื้อรถไป 1 เดือนนะคะ อายุการใช้งาน Gift Voucher จะมีให้ 6 เดือนนะคะ เลือกเปลี่ยนถ่ายช่วงไหนก็ได้เลยนะคะ หลังจากซื้อไป 1 เดือนสามารถกลับมาเปลี่ยนถ่ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูทุกมุมเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ สภาพการใช้งานก็คือสวยแน่นอนนะคะ ลูกค้าเลือกคันไหนก็ไม่ผิดหวังนะคะ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะคะ อันนี้หวานเย็นสตาร์ทรถให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องคันนี้นะคะ คันนี้หวานเย็นยังไม่ได้รีวิวนะคะ มาเติมใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะคะ ทั้งสองคันนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มาค่ะเรามารับชมนะคะ ห้องเครื่องของคันนี้เลยนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ หวานเย็นอยากให้ได้ยินเสียงเครื่องไปด้วยเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ดูน็อต ทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะคะ สวยมากๆอะค่ะคันนี้ลูกค้าได้ไปในราคานี้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ราคาดี ราคาว้าวรถสวยสภาพนี้บอกเลย หายากนะคะ ลูกค้าหายากเลยนะคะ เราอัดคลิปเต็มๆให้ดูขนาดนี้แล้วลูกค้าสามารถจองไว้ก่อนนะคะได้เลยนะคะแล้วค่อยทำเอกสารแล้วค่อยเตรียมเอกสารยื่นนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดียังได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะลูกค้า หรือว่าลูกค้าจะซื้อสดก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามราคาได้เลยนะคะ ถ้าซื้อสดจบเลยค่ะที่ราคา 445,000 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันหนึ่งค่ะลูกค้าตามกันมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ รีวิวเรียวๆไปเลยนะคะ อีกคันหนึ่งจะเป็นคันนี้เลยนะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพาดูนะคะ ทุกคันบอกเลยว่าคุ้มลูกค้า คือรถดูสภาพใหม่มากนะคะ รถปี 2018 นะคะ สวยมากๆ มาก่อนเลือกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ดูเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบคันกันก่อนนะคะ คุ้มราคานี้คุ้มลูกค้าเชื่อนะคะ ปี 2022 เหมือนกันนะคะ ยางนะคะใช้ได้อีกนานลูกค้าคุ้มมากๆ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ ทุกคันลูกค้าไม่ต้องห่วงว่า จะต้องไปทำเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรอีกไหมนะคะ ทางเราดูแลมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานทุกคัน อันนี้สบายใจได้เลยนะคะ ดูนะคะช่วงล่างนะคะนี่ลูกค้าบอกว่าถ่ายช่วงล่างให้ดูหน่อยได้ไหมอันนี้ได้เลยค่ะหวานเย็นซูมให้ดูเลยนะคะ เลขคัสซีนะคะ สวยมากๆนะคะ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ ใครตัดสินใจเร็วได้รถสวยเชื่อเรานะคะ บริษัทของเรามีการคัดรถมาให้ลูกค้าแล้วลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลยนะคะ แล้วเราก็มารีวิวให้ดูขนาดนี้แล้วนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่หวานเย็นแนะนำในเดือนนี้เลยนะคะ เพราะว่ากระบะล็อตนี้นะคะ เป็นล็อตสุดท้ายแล้วจะไม่ค่อยมีเข้ามาอีกแล้วนะคะ ใครที่ตัดสินใจช้านะคะ เสียใจนะคะ แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะคันนี้หวานเย็นเคยรีวิวไปแล้วไปดูได้เลยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะเสา A เสา B นี่ หัวใจหลักสำคัญของรถมือสองนะคะ ตัวเครื่องและเกียร์บอกเลยน็อตข้างหน้าเดิมแน่นอน 100% อันนี้การันตีได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวานเย็น กดไมค์ให้ดูก่อน คันนี้มาอยู่ที่ 170,000ค่ะ ลูกค้ามาอยู่ที่ 170,000เท่านั้นนะคะ เป็นรถบริษัทค่ะ เป็นรถในหน่วยงานของเราเองลูกค้าซื้อไปเป็นลำดับ2แน่นอน เป็นรถมือ2แน่นอนค่ะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนยาว 84 งวดได้เลยนะคะ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับลูกค้าประวัติดีผ่อนถูกไปอีกนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แนะนำเลย 2 คันนี้นะคะ ต่างกันแค่ไมล์เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อน ไม่ว่าจะคันไหนนะคะ สภาพสวยงามทุกคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่มีย้อมแมว ไม่มีกอไม้ไม่มีใดๆทั้งสิ้น สามารถ ขอหน้าเล่มไปดูแล้วไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้หวานเย็นจะพาไปดูห้องเครื่องตามกันมาเลยค่ะ มาดูห้องเครื่องคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ได้รีวิวไปแล้วสวยงามมากๆค่ะลูกค้า เครื่องแน่นนะคะ รับรองเรื่องการชนหนักหรือใด ๆ ไม่มีแน่นอนนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ จากโรงงานแผ่นเพจนะคะ อันนี้ชัดเจนนะคะ ดูน็อตฝากระโปรงทุกอย่างเสียงเครื่องนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ อยากให้ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะคะ ลูกค้าตัดสินใจได้เลย ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ รถกระบะนะคะ แนะนำเลย 2 คันนี้ Smart Cab นะคะ ยกสูงด้วยนะคะ 2.4 EP 2018 นะคะ 2 คันนี้ ใครสนใจนะคะ 445,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับรถสภาพนี้สวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าใครสนใจติดต่อหวานเย็นมาได้เลยที่ 099-2875204 นะคะ รีบตัดสินใจกันเลยนะคะ ลูกค้านะคะสองคันนี้สวยมากๆ คืออยากขายมากๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่กำลังตัดสินใจเชื่อเราค่ะ บริษัทเราได้การันตีแน่นอนนะคะ ของเราอยู่ภายใต้เครือ Millennium Auto Group นะคะ เป็นรถคัดเกรดมาให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ เข้าบริษัทเราเข้ามหาชนเรียบร้อยแล้วลูกค้าสบายใจซื้อรถไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดไหนสามารถซื้อรถได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะมาชมรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมอุบลของเราได้เลย หรือว่าติดต่อมาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรานำรถมาจอดที่เซ็นทรัลอุบลนะคะ อยู่ที่ฮาเล่อยู่ที่เปอร์โยนะคะ ถ้ามาไม่ถูกนะคะ จับ GPS มาที่เซ็นทรัลแล้วก็โทรหาเราได้เลยที่เบอร์ 0992875204 หรือว่าจองไว้ก่อนแล้วก็นัดทำเอกสารที่บ้านได้เลยค่ะ ลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะคะ หวานเย็นก็ต้องฝากไว้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ